Top Hashtag ม็อบหนึ่งสิงหา คาร์ม็อบหนึ่งสิงหาขยายแนวร่วมทั่วประเทศรุกไล่ประยุทธ์ ภายใต้ชื่อกิจกรรมถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรม ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรถทุกชนิดเข้าร่วมไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คัน เฉพาะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีคาร์ม็อบสามขบวนคือคาร์ม็อบของบก.ลายจุดคาร์ม็อบราษฎรนำโดยไผ่และเพนกวิน และคาร์ม็อบคนเสื้อแดงของณัฐวุฒิใสเกื้อ สมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดแกนนำผู้จัดคาร์ม็อบสื่อสารกับกลุ่มต่างๆผ่านทางคลับเฮาส์ โดยวางกติการ่วมกันไม่มีการจอดรถเพื่อหยุดทำกิจกรรมภาคพื้นในที่ใดที่หนึ่งโดยเฉพาะแต่จะใช้วิธีการขับรถวนไปเรื่อยๆ บก.ลายจุดนักกิจกรรมแนวสันติวิธีเน้นย้ำ ไม่เอาปะทะไม่เอาวุ่นวาย และคาร์ม็อบไม่มีเป้าหมายไปบ้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาภายในค่ายรอหนึ่งรออ เมื่อวันเสาร์ที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บก.ลายจุดได้อุ่นเครื่องจัดคาร์ม็อบกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์กดแตรไล่ประยุทธ์ ตามหลักการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ใช้อารมณ์ขันความสนุกลดความตึงเครียด เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดบก.ลายจุดจึงเลือกที่จะเคลื่อนรถแทนคน ปรากฏว่าคาร์ม็อบได้ปลุกให้คนชั้นกลางกล้าเข้าร่วมขบวนสมบัติทัวร์ได้ กิจกรรมคาร์ม็อบได้ขยายวงไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว และมีเป้าหมายลักษณะศูนย์รวมคือ ขับไล่รัฐบาลประยุทธ์ ภายหลังการยุติการชุมนุมม็อบหนึ่งสิงหา เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาเพนกวินผลิตชีวารักษ์นำมวลชนเดินทางไปที่ตชด.ภาคหนึ่งเรียกร้องให้ปล่อยตัวกลุ่มเครือข่ายนนทบุรี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณถนนวิภาวดีและแยกดินแดงมีการขว้างปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้มีการตอบโต้ด้วยการใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางยิงใส่มวลชนที่ยังอยู่ในบริเวณนั้น ต่อมาได้มีรายงานว่าเวลา สิบเก้านาฬิกามีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนขึ้นไปบนทางด่วนแยกดินแดง และยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยางลงมาด้านล่างซึ่งยังมีมวลชนอยู่ โดยที่อีกฝั่งของทางด่วนยังมีรถสัญจรไปมา ซึ่งมีภาพมุมสูงจากประชาชนที่อาศัยอยู่ในตึกสูงบริเวณนั้นถ่ายภาพและคลิปเอาไว้ได้ จากนั้นเหล่าผู้ชุมนุมจึงตัดสินใจแยกย้ายกันกลับบ้านเพราะใกล้ถึงเวลาเคอร์ฟิว และวันที่เจ็ดสิงหาคมจะมารวมตัวกันใหม่ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจึงทำให้เกิดเป็น Top Hashtag ม็อบหนึ่งสิงหา ติดตามดราม่าร้อน แฮชแท็ก ฮิต ได้ที่จามท็อปแฮชแท็ก